สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายมื้อนี้อิหล่าพากินพามากิน กุ้งแช่น้ำปลา มีมะระจีนสดนำเด้อจ้า ก่อนที่สิไปเมืองอิหล่ากินเป็นกำลังใจให้อิหล่าพากินในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้อิหล่านำเด้อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของอิหล่าแต่ละมื้อแต่ละคลิป เว้าไปน้ำลายก็แตกจ้า มามามา มาลงไม้ลงมือกันเลยจ้ะ
เรื่องกินไว้ใจอิหล่าได้เด้อจ้า
ช่ำๆจ้า พริกเป็นพริกกระเทียมเป็นกระเทียม กุ้งเป็นกุ้งนะจ้า นี่แซ่บๆนำกันนะจ้าเด้อ แซ่บมากจ้ะ ลอง พริกน้ำ แซ่บ อรสจัดๆพริก เน้นๆมะระจีน2หน่วยด้วยจ้ามื้อนี้ น้ำจี๊ดจ๊าดมากจ้ะ แซ่บๆนำกัน มื้อนี้เฮาเน้นกุ้งกับเน้นมะระจีนเนาะจ้ะ กินกุ้งแช่นี่ หรือกินอาหารทะเลสดนี่ ถ้ากินกับมะระจีนเนี่ยมันจะแซ่บจ้ะ แซ่บๆนำกัน กินอยู่กับท้องฮ้อง มะระมันกรอบจ้ะ สุดยอดเลยจ้ะ ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดตำโคโลเคเลแบบนี้จ้ะ เวลากินมันกะได้จับกินพริกนำเนาะจ้ะเนาะแล้วแต่ผู้มักเนาะ มักกินแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นเนาะจ้ะเนาะ แซ่บ มันบ่คาวเลยจ้ะ มันจะหวานจะกรอบ วิธีเฮ็ดก็คือ เฮาปอกเปลือกกุ้งมันบ่ ล้างทำความสะอาดกุ้งด้วยน้ำสะอาด ผ่าเส้นหลังเส้นดึงเส้นดำมันออก บัดทีนี้เฮาไปเอาน้ำโซดาเปิดใหม่เด้อจ้ะ เทหมดขวดเลย ล้างล้างล้างแช่ไว้สักนิดนึงแล้วก็เอาขึ้นมา มาไว้ในตู้เย็น มันจะกรอบ มันจะเด้ง แล้วก็จะบ่คาว น่ากินนะจ๊ะ ส่วนมะระจีนนะจ๊ะ มะระจีนนี่เฮาก็ล้างทำความสะอาดคือกัน ปอก ไอ้ขึ้นมาหยังอะ ข้างในมันอะ เม็ดมันอะ ออกจ้ะ แล้วก็เอามาแช่น้ำเย็นใส่น้ำแข็งไว้ในตู้เย็นนะจ๊ะ มันจั่งค่อยสิกรอบ ลดความขมได้ แทบจะบ่ขมเลยนะ สำหรับอีหล่านะ มันกินเข้ากันดีจ้ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ แซ่บ แซ่บจ้ะ มะระ เนี่ยเขาเอิ้นว่ามะระจีนนะจ๊ะ กุ้ง เห็นปะ มันจะใสๆเด้งๆ โอ้ เผ็ด แซ่บ เหงื่อก็ไหลดีดีดอก มันร้อน เทิงกินเผ็ดนำ เผ็ดมากเลยจ้ะ เผ็ดแต่กะสู้ โอ้ เผ็ดจ้ะ เผ็ดมากเลย จ้ะ เสียดายผัก อิหล่าก็มากินแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละจ้า กุ้งแช่น้ำปลากับ มะระจีนสดเด้อจ้า แซ่บแซ่บกรอบกรอบเข้ากันขนาดเลยจ้ะ ผู้ใดมักกินกะแนะนำให้กินเด้อจ้ะ ฝึกกินเข้าไปจ้ะ มะระจีนเฮาเฮ็ดแบบอิหล่าว่านี่บ่ขมแน่นอนจ้ะ เข้ากันแซ่บอำลำอุลัวไปนำกันเลยจ้ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจอิหล่าตลอดเสมอมา ลงคลิปใดก็เข้ามาให้กำลังใจอิหล่าเสมอ อิหล่าดีใจหลายหลาย ขอขอบคุณจากใจเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้อิหล่าก็ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า